สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นวันนี้ พ่อรองเศร้าแม่ทุมเสียชีวิตหลังครบรอบแต่งงาน 52 ปี หลังจากพักรักษาตัวมานานกว่า 8 ปีสุดยื้อแม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดีเสียชีวิตแล้วหลังจากรักษาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษและโรค ALS มานานกว่าหลายปีโดยทางลูกชายสรรเสริญเค้ามูลคดีได้โพสต์รูปและข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว นางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้วซึ่งวันนี้ทางพ่อรองเค้ามูลคดีก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลหลังจากมีอาการวูบหมดสติที่บ้านและปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ครบรอบ 52 ปีในการแต่งงานประคับประคองความรักที่ยาวนานของพ่อรองแม่ทุมโดยลูกสาวอย่างยุ้ย ปัทมวรรณเคยโพสต์ข้อความซึ้งๆในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าวันนี้ครบรอบแต่งงานปีที่ 52 ของพ่อกับแม่นอกจากความยินดีแล้ว วันนี้ยังสอนอะไรมากมายชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ด้วยกันนอกเหนือจากความรักแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างต่างหากที่เราได้เรียนรู้มากมายอย่างน้อยก็คือการไม่ปล่อยมือกัน หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ